อย่าแลมอีกตอนสาวๆผมยาวสีขาวขาวจัง ฉันจะแล้วกันตอนนั้นบังบาได้ทองพาได้เธอเธอไปเฮ้ย ไอ้ดาที่ตาหมดใช้คาเธอระบาติตาโกระหาเดกาเดได้ อาเดเธอได้บาเกดาไกละโคตาลาไป ไม่ชอบเล่นเยอะ
ยายแล่มยายแล่ม
ถ้าเป็นพระเอกอะไรนะ
ใช้ของ
อะไรเด้อเพลงอันเนี้ยเพลงอันเนี้ย ถ้าเป็นพระเอกอีกคน เมื่ออายวะ
มันหยีตาทำไม
ไม่รู้
อ๋อนึกเนื้อนึกเนื้อ
หายไป พระ
โอ้วันนี้สไตร์เลยอ่ะ
แกซ้อมเล็งมาหลายคืนแล้ว
ว้าว
เฮ้ย
ดีตายซะได้ก็ดีผายจะได้ไม่ต้องเล่นแล้วเรื่องนี้ ขอทุกคืนเลยจะบ้าอยู่แล้วเนี่ย
ไม่มีทางหรอก
ยังอยู่เหรอ
มึงยังอยู่อีกเหรอ
มันไม่ได้สะทกสะท้านแค่นี้
นี่กูพูดตรงๆนะกูเจอมึงคนเดียวกูก็ปวดหัวแล้ว และถ้าดำดงไปเจอกับแก้วหน้าม้าอีกพวกกูไม่เป็นบ้ากันเลยเหรอ